ท้าให้ทายดอกจัน 4914 แค่ใส่นาฬิกา SEIKO Sportura ก็เหมือนขับรถสปอร์ตสุดเท่
มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะยังรัก
นาฬิกา SEIKO Sportura Alarm Chronograph รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ เอาใจคนรักความเร็วแสดงถึงขีดสุดความหรูหราและทันสมัย อย่างเม็ดมะยมที่สร้างสรรค์จากล้อแม็กอลลอยของรถแข่งซุปเปอร์คาร์เพิ่มความแข็งแรงด้วยกระจก sapphire กันรอยขีดข่วนและช่วยลดแสงสะท้อน เท่ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sportura ด้วยลูกเล่นการใช้สีส้มของเข็มตัดกันอย่างลงตัวบนหน้าปัดสีดำสนิท นาฬิกา SEIKO Sportura Alarm Chronograph ราคา 27,500 บาท เราไม่ขาย แต่ให้คุณง่ายๆ แค่กดดอกจัน 4914 แล้วโทรออก กดทายราคาที่คิดว่าต่ำที่สุดและไม่ซ้ำใคร ในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 25 สตางค์ถึง 800 บาท
ความเท่ของคุณจะไม่มีวันหยุดนิ่ง เหมือนเวลาที่ไม่มีวันหยุดเดิน
เราท้าให้คุณทาย ดอกจัน 4914 และง่ายๆ ได้ของถูก